สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอาพร้อมกันเลยทุกอย่างลูก รูปสมมตินามสมมติรูปอุปโลกนามอุปโลก สรรพสิ่งอุปโลกสรรพสิ่งสมมติโลก สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับสมมติไม่สมมติ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับอุปโลกและไม่อุปโลก นุสติล้างนุสติเองนุสติสลายนุสติเอง ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านมันจะล้างพร้อมกันไป ทำไมอย่างนั้นในตัวเขาอยู่กับรูปกับนามเนี่ยตัวเขาอยู่กับ สรรพสิ่งเนี่ย เรียกว่านิสัยสังสารวัฏเนี่ยมันก็ยังครอบงำเหมือนเดิม ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองกันตลอดทุกอย่าง ถ้าไม่ตลอดมันก็จะเว้นช่วงให้กับสังสารวัฏเลยมันจะเป็นตัวคอยอยู่กับจิตอยู่กับรู้อยู่กับเห็นอยู่กับสภาวะอยู่กับสรรพสิ่งสังสารวัฏทั้งนั้น เอาสังสารวัฏไปโปรดสังสารวัฏไม่ได้ลูก เอาสังสารวัฏไปจบช่วยสังสารวัฏไม่ได้ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ก็ตลอดไอ้ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองก็ตลอด เรียกว่าท่ามกลางแบบไม่ใช่อะไรท่ามกลาง ท่ามกลางอินทรีย์ท่ามกลางอายตนะท่ามกลางสรรพสิ่ง สรรพธาตุเรียกว่าท่ามกลางแบบไม่ใช่อะไรท่ามกลาง จะไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองกันตลอดนะ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่กันตลอด เนี่ยท่ามกลางแบบไม่ใช่อะไรท่ามกลางท่ามกลางแบบไม่ใช่ทางสายกลาง ท่ามกลางแบบไม่ใช่อะไรท่ามกลางลูกท่ามกลางแบบไม่ใช่ทางสายกลางแบบไม่ใช่มีผู้เดินทาง แต่ทางสายกลางมันก็ต้องมีผู้เดินทาง ไอ้ท่ามกลางแบบไม่ใช่อะไรท่ามกลาง ท่ามกลางแบบไม่ใช่ผู้เดินทาง นี่แหละเรียกว่าท่ามกลางแบบ ว่างล้างนั่นเองไม่ใช่ท่ามกลางแบบทางสายกลาง
就是有知道的什么路出来，那有什么人去走。
ทุกอย่างก็จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองแล้วกันตลอดโลก จากไม่ตัวไม่เองกันตลอด สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่กันตลอด ทุกอย่างเลยดิถอยจากตัวถอยเองนะ ถอยจากตัวถอยเองทุกอย่าง ถอยจากกายถอยจากจิตนะถอยจากสรรพสิ่งถอยจากตัวถอยเองทุกอย่างพร้อมกัน มันจะได้ล้างไอ้ตัวทรงอยู่แล้วล้างไอ้ตัวพุ่งไปเพ่งไป พร้อมกันเลยพร้อมกันเลยทุกอย่างพร้อมกันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแล้วก็ไม่ใช่เรื่องส่วนรวมล้างทุกเรื่อง ล้างทั้งเรื่องส่วนตัวล้างทั้งเรื่องส่วนรวมล้างทั้งความหลงส่วนตัวความหลงส่วนรวมล้างทุกเรื่อง ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวไม่ใช่เรื่องส่วนรวม ถอยจากตัวถอยเองในทุกอย่างนะชัดเจนหน่อยเนาะนั่นแหละทุกอย่างที่เรียกว่าจากไม่เอาตัวไม่เอาเองจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองน่ะ ประโยคไหนมันถนัดถนีก็เต็มที่หน่อยเนาะ ประโยคนั้นน่ะ มันไม่ใช่พุ่งไป
它不是
ไอ้เจ้าน้ำที่เปิดอยู่แล้วมันเชื่อมกันอยู่แล้วสรรพสิ่งอ่ะ
不要
มันไม่ต้องพุ่งไปอีก
不要再冲出去。
อยากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอาหรอกทุกพร้อมมาเลยทุกอย่างลูก
关于要或不要。
ถอยจากกายถอยจากจิตถอยจากสรรพสิ่งถอยจากกายถอยจากจิต
这样。
ถอยจากตัวถอยเอง สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับถอยไม่ถอย
不。
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับเอาไม่เอา มันจะกลายเป็นดับล้างว่างล้างทันที แล้วมันจะพร้อมกันไปเอง
慢慢的
ไม่ได้ทรงไปข้างหน้าไม่ได้ทรงอยู่ที่
空
ทรงสภาวะทรงลักษณะภพภูมิเท่านั้นลูกกรรมเท่านั้นกรรม
各种维度的
ทำไมอย่างนั้นจะบอกไว้ทำไมเล่าทุกอย่างก็จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยมันจะได้คลายกรรม ที่กรรมอยู่ทรงอยู่ไม่ได้คลาย
我自己不要那个不要的本身，它是自然的，
เมื่อพร้อมกันมันก็บานพร้อมกันแหละ เมื่อพร้อมกันมันก็คลายพร้อมกันแหละ
所有都它都有同时一种打开。
นุสติล้างนุสติพร้อมกันสังสารวัฏลูกนุสติล้างนุสติดีๆ นุสติแต่ละครั้งมันเหมือนกับเป็นทูต
念起来都是
ปรากฏแก่สังสารวัฏลูกปรากฏล้างตัวปรากฏเองทูตล้างทูตเอง
现的
นุสติล้างตัวนุสติเอง ไม่ได้ให้ไปจับต้องไม่ได้ให้ไปจับเอาไปต้อง
是拿来要，
ไม่ได้ให้เอาไปเอา
是拿来要。
ทุกประโยคไม่ได้ให้ไปเอา ไม่ได้ไปนุสติเอาไม่ใช่ไปนึกเอาคิดเอาไม่ใช่เอาไปนุสติเอาทุกประโยค มันล้างประโยคมันเองมันสลายประโยคมันเอง
这种
มันเป็นเพียงแค่ทูต
它只是不过只是一个媒介而已。
ทูตแห่งการจบช่วยทูตแห่งการยุติช่วยมันเป็นเพียงแค่ทูตทุกประโยค
结束
ไม่ใช่ให้ไปเอา เพราะมันเป็นประโยคที่ล้างประโยคเอง เป็นประโยคที่สลายประโยคเอง ดังนั้นประโยคเดียวก็มันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่การเอาในแม้ในประโยคเดียวนั้นหรือว่าแต่พระไตรปิฎกทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์ ขันธ์เดียวก็ไม่ได้ให้เอาในขันธ์เดียว ตรัสรู้ดีๆ ประโยคเดียวก็ไม่ได้ให้เอาในประโยคเดียวนั้น ตรัสรู้ดีๆ นุสติก็ไม่ใช่เอากันในนุสตินั่นมันเป็นนุสติที่ล้างตัวนุสติเองนุสติที่สลายตัวนุสติเอง ไม่ใช่การเอา ประโยคเดียวก็ไม่ใช่การเอา
一句话都要不
อย่าว่าแต่เป็นรูปเป็นเล่ม
更不用说一本书。
84,000 พระธรรมขันธ์ที่แสดงมาของพุทธองค์ เอาไปสักขันธ์เดียวก็เป็นสังสวัตทันที
Chỉ lấy một câu thôi
มันไม่ใช่การเอา ฟังแล้วจบตามฟังแล้วยุติตามฟังแล้วจบตามฟังแล้วยุติตาม
拿了要一句话的就
มันไม่ใช่การเอา
放
เมื่อหลงเอามันก็กลายเป็นสังสวัตใน
如果要的话，就成为轮回了。
สัจธรรมทันที จากสัจธรรมก็กลายเป็นสัจกรรมทันทีเมื่อหลงเอา
你那个真理就变成业了。
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยไม่เกี่ยวมันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง
它连
มันไม่ใช่การเอา
那个本身也无关，
ไม่ใช่เอาไม่เกี่ยวไปคอยไม่เกี่ยวกับอะไร
不要无关，不要也无关，
ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยไม่เกี่ยวมันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองไม่ใช่ว่าเอาไม่เกี่ยวไปไม่เกี่ยวกับอะไร
关系
ตรัสรู้ดีๆ
好好的了悟。
ทุกอย่างที่จากละตัวละเองเนี่ย มันละแม้กระทั่งตัวละเองมันไม่ใช่เอาละไปละอะไร
那个
ถ้าเอาละไปละอะไรก็ยังเป็นสังสวัตทันทีเป็นสังสวัตทันที
还是成为
ทุกอย่างก็จากละตัวละเองเนี่ยละมันละตัวละเองเนี่ยละมันสลายตัวละเองเนี่ย
的舍本身，
ละมันไม่เกี่ยวกับตัวละเองเนี่ย
舍它无关于舍的，
ไม่ใช่เอาละไปละอะไร
不是拿那个舍去舍掉什么，
เอาละไปคอยละอะไรก็กลายเป็นสังสวัตในการคอยละทันที
舍掉什么，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละไม่ละ
是关于舍或不关。
ตรัสรู้ตามตรัสรู้ช่วยสังสวัตดีๆ
帮助的话。
ทุกอย่างในโลกสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละไม่ละ
关于舍
มันไม่เป็นสังสวัต ของปุถุชนแล้วมันก็ไม่เป็นสังสวัตแห่งอริยะด้วย มันไม่เป็นทั้งอริยะมันไม่เป็นทั้งปุถุชน
这个是
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละไม่ละ
凡夫的轮回或者圣者们的轮回都是
มัวแต่หลงไปคอยละมัวแต่หลงไปคอยไม่ละมัวแต่หลงไปคอยละกับอริยะอยู่นั่นมัวแต่หลงอริยะอยู่นั่น มัวแต่ไปหลงไม่ละมัวแต่หลงไปคอยไม่ละก็ปุถุชนอยู่นั่น
为
มัวแต่หลงไปคอยละก็อริยะอยู่นั่นมัวแต่ไปหลงไปคอยไม่ละก็ปุถุชนอยู่นั่น
嗯，
สังสวัตเหมือนกันสังสวัตเหมือนกัน
是凡夫
มันยังเป็นสังสวัตอยู่สิสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละลูก
都是那个舍。
มันจะไม่ใช่ทั้งอริยะไม่ใช่ทั้งปุถุชน
这圣者
ตรัสรู้ตามตรัสรู้ช่วยดีๆ
好好的当自己的
ฟังในสิ่งที่จบอย่าเอาไปไม่จบ
没有那些
อย่าเอาไปโง่อย่าเอาไปฉลาดเอาไปต่อเอาไปเติมเอาไปเสริมเอาไปแต่ง
人的不要拿去不要拿去装扮，不要拿去加什么东西进去，这个
ฟังในสิ่งที่จบก็จบตามสิ่งที่ฟังประโยคเดียวก็เอาไม่ได้แม้ในประโยคเดียวนั้น เอาขึ้นมามันก็ไม่จบตามไม่จบช่วยมันกลายเป็นสังสารวัฏในตัวเอาทันที
如果那个要的话，它就
ฟังแล้วว่าอย่าหลงเอาไปโง่อย่าหลงเอาไปฉลาดอย่าหลงเอาไปต่อไปเติมเอาไปเสริมเอาไปแต่ง
但是
เอาไปตัดเอาไปต่อแบบไหนอีก
不要再装扮什么，不要再加了什么。
เพราะมันจะกลายเป็นไม่จบ